กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อจิตราพรหมโคตร ชื่อเล่นว่าตาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ ชื่อทางธรรมว่ามั่นแก่นพุทธ อายุหกสิบสามปี เป็นจิตอาสาภาคกลาง สังกัดสวนป่านาบุญสาม จบการศึกษาทั่วไป คือครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูเทพสตรีจากจังหวัดลพบุรีค่ะ จบอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีของสถาบันวิชชารามสาขาจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ขณะนี้กำลังศึกษาต่ออริยปัญญาโทค่ะ วันนี้ที่จริงนะคะ จะมาส่งการบ้านเรื่องอความคิดที่เปลี่ยนไป แต่บังเอิญ มันมันได้สภาวะเอาสดๆร้อนๆเลยค่ะ เปลี่ยนใจคือความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องคำว่าใจร้อน พอดีตัวเองก็ได้สภาวะตรงนั้นขึ้นมาเอาเปลี่ยนเลย ก็วันนี้ก็จะมาส่งเรื่องทุกข์หายฉับพลันเลยค่ะ ก็คือมันได้สภาวะที่นั่งฟังนะคะ ขณะนั่งรอส่งการบ้านอยู่นะคะ ก็มีลายขึ้นชื่อมาตามลำดับเลย ว่าคนนู้นมีคนนี้เอ้าแต่ไม่มีชื่อเราใช่ไหมคะกิเลสมันก็บอกว่าเอ้าไม่มีชื่อเราก็ไม่ได้ส่งสักทีเถอะกลับไปเถอะ เราก็บอกเอ้าไม่มีชื่อก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็ก็ขัดใจเลยค่ะเนี่ยเนี่ยรู้เห็นว่ากิเลสมันบอกว่าจะรีบไปแล้วจะมานั่งฟังอยู่ทำไมบอกเออไม่ก็เออถามก็ก็ตอบมันว่าจะรีบไปไหนฉันไม่รีบ ฉันรีบมาทั้งชีวิตแล้วนะได้อะไรมีแต่ความได้ดังใจมาตลอดแล้วรีบอ่ะแล้วแกรีบใช่ไหมแกไปเลยฉันไม่รีบ เพราะว่าฉันฟังเพื่อนกลุ่มนี้กลุ่มเนี้ยมันมีประโยชน์มากเลยเห็นไหมล้างกิเลสแล้วก็จับอกิเลสได้ฉันจะเอาประสบการณ์เนี่ยเอาไว้ บอกเธอไงเตือนเธอไงกิเลสเขาก็หยุดแล้วเขาก็บอกเรานะว่า ตอนนี้พ่อบ้านกำลังรอเลยนะเขาจะต้องเอ่อเขาสั่งเธอซื้อมะละกอใช่ไหมใช่ แล้วเขาจะต้องทำกับข้าวใช่แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ท่านกินประมาณเที่ยงหรือบ่ายเธอไม่ต้องมาบอกฉันเลยฉันจะนั่งส่งการบ้านตอนแต่ท่านดูก่อนนะว่าถ้าเกิดไม่ฉันก็ไม่ไม่ยึดมั่นฉันก็ไปไงแต่ตอนเนี้ยพอคิดแค่นั้นแหละค่ะ บอกว่าคนที่สามปตาเห็นไหมคะคือการที่เราเราวางใจตรงเนี้ยเราไม่ได้ใจร้อน คือจะพูดตรงว่าตัวเองอ่ะได้ได้ขัดใจกิเลสซึ่งคำว่าน้องนี้ก็พูดพอดีว่าคำว่าตัวใจร้อนคำว่าใจร้อนถึงกับการเคี้ยวหรือใจร้อนแก่การนั่งรอมันตัวเดียวกันเลยค่ะถ้ามีความใจร้อนมันก็จะพาเราไปเมื่อก่อนเชื่อใช่ไหมคะอุปไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ผลสุดท้ายก็พาเราไปทุกข์เหนื่อยเหมือนหอบแดดเนี่ยเหนื่อยจะตายอะไรเธอฉันไม่เชื่อเธอหรอกตอนนี้ฉันก็จะนั่งรอแต่ฉันถึงเวลาแล้วสิฉันก็ดูเองเธอไม่ต้องมาบอกฉันหรอกเมื่อก่อนนี้จะตามเข้าไปเลยดังนั้นวันนี้นะคะก็ได้สภาวะในการหนึ่งเรารู้ว่าความไม่เที่ยง แล้วก็เราขัดใจกิเลสเราไม่เอาตามใจคือเราเราเมื่อก่อนเราจะอยู่แต่อดีตแต่อันนี้เราปัจจุบันเรามาเราก็ล้างเลยนี่มันคือออกมาถามว่าทำไมถึงออกก็ด้วยพลังจากหมู่กลุ่มจากครูรู้จากฟังทุกๆท่านที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้กิเลสตัวนั้นของเรานะออกขึ้นมา ไปเถอะไปเถอะเอ๊ะเราก็เมื่อก่อนก็จับไม่ทันนะคะจะไปแล้วอ๋ออ๋อเหรอพัดไปสิไปสิเดี๋ยวนี้ไม่ละค่ะป้าตาก็ก็แบบขัดใจและเห็นกิเลสและมองเห็นในอ่าในตัวพลังของกลุ่มหมู่มิตรดีว่าถ้าเราอยู่เนี่ยพลังเราจะเต็มอย่างน้อยๆมันก็จะมีตัวกิเลสออกมาและกับพลังตัวนี้นะคะมันก็ทำให้ป้าตาเนี่ยสามารถที่จะก้าวออกไปในเมื่อใช่เรารู้ว่าเรามีสำรับภาระวิบากใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเราออกไปแต่เราก็สามารถจะมีเอาตรงนี้พลังตรงนี้ในความใจร้อนน่ะดูสติตลอดเวลาเราก็จะสามารถที่จะกำจัดมันไปถึงแม้ว่าจำกัดอ่าจำอ่าเขาเรียกกำจัดกิเลสตัวใจร้อนของเราไปเรื่อยๆนะคะแล้ววันนี้ก็ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วก็กราบครูค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ที่มาที่ปตาได้เข้ามาในอย่างน้อยๆปตาก็ได้ได้มาลักษณะว่าที่อาจารย์ว่านะคะทำอะไรไม่ได้ก็ นั่งอยู่ในหมู่กลุ่มแล้วก็อยู่ในเวทีแล้วก็นั่งดูเราทำอะไรไม่ได้เราก็แค่เป็นมวลหมู่เนี่ยก็ถือว่าเราก็ได้พลังและ แล้วไอ้การที่เราฟังไปเรื่อยๆเนี่ยมันอยู่ๆมันก็ออกมานั่นแหละค่ะตรงนั้นที่ที่ตัวเองได้ว่าฟังไปเถอะเดี๋ยวกิเลสมันก็ออกมาให้เราเห็นโชว์เห็นแล้วเราก็จะจับได้นะคะคือสภาวะที่ตอนเองได้วันนี้นะคะในขนาดที่จะเปลี่ยนใจคือตอนแรกก็จะมาเรื่องพ่อบ้านไม่ละค่ะเอาปัจจุบันเลยแล้วเราก็จะจับมันได้ตรงนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะเท่านี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับป้าตาค่ะสาธุค่ะ โห เนี่ยนะคะนั่งบอกบอกได้เลยนะคะว่าการที่เรามานั่งฟังพี่น้องเนี่ยก็สามารถที่จะล้างกิเลสไปได้นี่เป็นการเป็นกำไรสุดๆเลยนะคะป้าตาจับได้ทันทีสวนทันควันโอ้โหเนี่ยค่ะ
ค่ะ ทันทีฟันแล้วก็แล้วมันเบิกบานนะคะแล้วมันแบบโอ้เข้าใจที่อาจารย์ว่าแล้วความว่าเบิกบานมันมีพลังอย่างไรก็เนี่ยเราก็นั่งยิ้มโดยที่บางครั้งยังไม่ต้องไปส่งเลยก็นั่งยิ้มแล้วก็มันก็มีพลังเกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งเข้าใจตอนนี้ละค่ะ
ค่ะ มีความยินดีให้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะคุณรู้เชงคะ <laughs> มีอะไรเพิ่มเติมจากกรณีของป้าตาไหมคะโอ้โหเป็นเป็นการบ้านที่สุดยอดนะคะออนว่านะคะค่ะ
ไม่มีค่ะ แต่การส่งกิเลสปัจจุบันนะคะ มันจะช่วยให้เพื่อนได้ด้วยค่ะ เพราะทุกคนก็อยู่ในร่วมเหตุการณ์เดียวกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีกิเลสสภาวะแถวๆเนี้ยนะคะ กับกิจกรรมการงานของการส่งการบ้านเนี่ยนะคะ บอกเล่ากันค่ะ คิดว่าหลายท่านจะได้เอาประโยชน์ด้วยกันค่ะ
ค่ะต่อไปคุณอาสมใจค่ะ